ก็ต้องขอความกรุณาสื่อมวลชนทุกช่องนะครับอย่าโทรไปหาคุณแม่โดยส่วนตัวเพราะว่าในเรื่องข้อกฎหมายเรื่องแง่กฎหมายบางทีคุณแม่อาจจะอธิบายได้ไม่ครบถ้วน แล้วก็ณปัจจุบันก็ได้เซ็นมอบอำนาจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอยืนยันด้วยความมั่นใจได้ครับว่าฟ้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพียงแต่ว่ามาตราไหนอีกเรื่องหนึ่ง เราฟ้องแพ่งเนี่ยจากการที่เราคำนวณรายได้ก็น่าจะรายได้ตั้งแต่อายุสามสิบเจ็ดถึงอายุห้าสิบเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยล้านแต่เราฟ้องประมาณร้อยล้านนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศาลก็จะให้แค่ครึ่งเดียวก็เดี๋ยวจะชี้แจงกรณีความสับสนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินคดีของกรณีการเสียชีวิตของน้องแตงโมหรือน้องภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์หรือน้องแตงโมที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับกว่าประมาณเกือบเกือบสี่เดือนด้วยกันที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวขอชี้แจงนะครับว่าเรื่องการดำเนินคดีนะครับการดำเนินคดีอาญาในการฟ้องตรงเองเนี่ยเอ่อเราจะมีการประชุมทีมงานเนี่ยสรุปรวบรวมพยานหลักฐานที่มีทั้งหมดทั้งพยานบุคคล พยานนิติวิทยาศาสตร์นะครับพยานผู้เชี่ยวชาญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องบาดแผลนะครับเกี่ยวกับเรื่องยาเกี่ยวกับเรื่องวงจรปิดนะครับแล้วก็อีกหลายส่วนด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์นะฮะหรือน้องแตงโมนะฮะเราจะสรุปกันช่วง เย็นๆในวันที่สิบสี่นะครับแล้วก็จะมีทีมกฎหมายทั้งหมดสามทีมด้วยกันคือทีมของชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมของทีมคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ ทีมของพรรคไทยศรีวิไลนะครับ แล้วก็ทีมของท่านชนบทสุประศรีนะครับทั้งหมดสามทีมด้วยกันแล้วก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องการตรวจร่างคำฟ้องที่วันที่สิบสามนี้พี่อัจฉริยะไปปรึกษาท่านอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกานะครับเป็นคนตรวจร่างคำร้องนะครับคำฟ้องนะฮะว่า คำฟ้องตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองแปดเก้าหรือสองเก้าศูนย์ ซึ่งเราจะต้องมาถกกันอีกรอบหนึ่งว่าเราเราจะฟ้องมาตราไหนดี เราจะฟ้องมาตราสองเก้าศูนย์กรณีทำร้ายร่างกายให้ถึงแก่ชีวิตเชื่อม เชื่อมมาตราสองแปดเก้าวงเล็บเจ็ดได้หรือไม่ ต้องไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาด้วยเพราะว่าถ้าเราฟ้องอัตราโทษต่ำเนี่ยแล้วถึงสุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นฆาตกรรมเนี่ย ศาลจะลงโทษได้ไหมก็ต้องไปดูคำพิพากษาเก่า แต่ในกรณีฟ้องตามมาตราสองแปดเก้าวงเล็บเจ็ดเรื่องฆาตกรรมแต่ปรากฏว่าหลักฐานมันไปไม่ถึงไปแค่อุบัติเหตุเนี่ย ตามวิธีพิจารณาความทางอาญาเนี่ยมันสามารถลงโทษต่ำกว่าคำฟ้องได้นะครับแต่ในกรณีที่ศาลยกฟ้องนะครับกรณีการฟ้องกลับเรื่องฟ้องเท็จพวกนี้ เราก็จะต้องตรวจดูว่าหนึ่งพยานหลักฐานที่เราได้มาเนี่ยมีที่มาที่ไปไหมนะครับพยานบุคคลเนี่ย เป็นพยานที่ชอบด้วยกฎหมายไหมแล้วก็ให้การไปตามความเป็นจริงไหมนะครับ พยานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมันมันเท็จไม่ได้อยู่แล้วพยานที่มีที่มาที่ไปเนี่ยมันเท็จไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็โจทก์เนี่ยกับคนเบิกความเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเบิกความโดยสุจริตหรือไม่นะครับก็จะต้องเขาเรียกว่าต้องการฟ้องกลับเนี่ยมันไม่ใช่ฟ้องกลับง่ายๆได้ง่ายๆนะครับ ส่วนส่วนโจทก์ส่วนจำเลยเนี่ยจะฟ้องกลับได้ไหมฟ้องกลับได้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอคดีหลักนะครับรอคดีหลักเพราะฉะนั้นเราต้องค่อนข้างรอบคอบนะครับเพื่อให้คุณแม่ปลอดภัยแล้วก็การเบิกความครั้งนี้นะครับ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยเป็นคนเบิกความแทนคุณแม่น้องแตงโมทั้งหมดนะครับ ส่วนผมเองก็เป็นพยานนะฮะมีหลายคนเป็นพยานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยานเนี่ยต้องต้องมีที่มาที่ไปทั้งหมดนะครับแล้วก็ ไม่ให้เขาฟ้องกลับได้นะครับนั่นคือคดีอาญานะครับ ส่วนคดีแพ่งเนี่ยเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานศพนะครับการการจัดงานศพในส่วนของสามวันสวดการเผาศพนะครับแล้วก็ เอกสารตรงนี้เราต้องรอได้จาก ผู้จัดการส่วนตัวของคุณอ้ำพัชราภานะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินของน้องแตงโมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้บ้านหนี้รถนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆหลายอย่างที่เป็นหนี้ที่ไม่ได้อยู่ ภายใต้กฎหมายเนี่ยนะครับก็ต้องรวบรวมทุกอย่างให้ครบถ้วนในการฟ้องแพ่งนะครับ ซึ่งเราฟ้องแพ่งเนี่ย จากการที่เราคำนวณรายได้ก็น่าจะ รายได้ตั้งแต่อายุสามสิบเจ็ดถึงอายุห้าสิบเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยล้านแต่เราฟ้องประมาณร้อยล้านนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศาลก็จะให้แค่ครึ่งเดียวนะครับนั่นคือฟ้องแพ่งแต่ฟ้องแพ่งเนี่ยจะตามฟ้องอาญาเดิมทีอยากจะฟ้องพร้อมกันแต่กลัวว่าเอกสารราชการจะยังได้มาไม่ครบนะครับ แต่ส่วนในส่วนของพยานหลักฐานทาง ทางคดีอาญาเนี่ย ตอนนี้ นะครับในช่วงในช่วงที่เรากำหนดมาตราได้ว่าเราจะฟ้องสองแปดเก้าฆาตกรรมหรือฟ้องสองเก้าศูนย์ที่เป็นเขาเรียกว่า เป็นการทำร้ายร่างกายให้เกิด ทำให้ทำให้เกิดการเสียชีวิตเนี่ย เรากำลังคำนวณอยู่ว่าเราจะฟ้องมาตราไหนเพราะมันมันมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องว่ามันจะเชื่อมโยงกันได้ไหมไม่ว่าจะเป็นการฟ้องมาตราสองเก้าศูนย์แล้วบรรยายฟ้องเป็นมาตราสองแปดเก้าวงเล็บเจ็ด นะครับก็ เราต้องไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาของทีมกฎหมายต้องดูกันให้รอบคอบนะครับดูกันให้รอบคอบนะฮะรอบด้าน แล้วก็พยานเนี่ย พยานในส่วนของเรื่องใบพัดเอ่ยบาดแผลเอ่ยต่างๆเนี่ยเราประชุมกันมารอบหนึ่งแล้วนะครับ การประชุมรอบนั้นเนี่ยมีทีมของพรรคไทยศรีวิไลย์ทีมของชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมแล้วก็ชมรมแล้วก็ทีมของท่านชนบท แล้วก็ทีมของนายแพทย์ธวัชชัยพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยนะครับ วันนั้นเราประชุม เรื่องพยานหลักฐานนะฮะแต่ไม่ได้ประชุมกันเรื่องสำนวนณวันนั้นเนี่ยคุณแม่แตงโมเนี่ย ก็เกรงว่ามันหลายชั่วโมงก็เลยไม่อยากไม่อยากให้มานะฮะเพราะว่าคุณแม่ก็จะรับข้อมูลเยอะๆมากไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณแม่ก็ยังอยู่ในช่วง ในช่วงความเศร้าซึ่งยังรับข้อมูลอะไรมากไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอความกรุณาสื่อมวลชนนะครับ ทุกช่องนะครับ อย่าโทรไปหาคุณแม่ โดยส่วนตัวเพราะว่า ในเรื่องข้อกฎหมายเรื่องแง่กฎหมายบางทีคุณแม่อาจจะอธิบายได้ไม่ครบถ้วนนะครับเพราะว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยทีมกฎหมายทีมทั้งหมดเนี่ยเป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันก็ได้เซ็นมอบอำนาจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอยืนยันด้วยความมั่นใจได้ครับว่าฟ้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพียงแต่ว่ามาตราไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับมาตราไหนอีกเรื่องหนึ่ง